แต่นี่หอยอ้ายหลวงท่าหูถัง
ฮะ
มันจะออกมาทุกใกล้วันพระทุก นั่นเลยนอน
อืม
แต่เขาเรียกพุ่งใต้อะ
สีอืม ได้ยินเห็นอะไร
เขาบอกเห็นแสง
แสงอะไร
ไม่รู้
ยังงวยวะกูอ่ะ
แต่นี่หอยอ้ายหลวงท่าหูถัง
ฮะ เอาแล้ว
บอกไปทั่วหรือแกก็บอกไปทั่วว่าเสียงอะไร แกบอกไปเรื่อย
โอ้ถ้าถ้าอยู่ใกล้ๆกัน จะให้ มันจะออกมาทุกใกล้วันพระทุก นั่นเลย มันจะออกมาใกล้วันพระทุกนั่นเลย มันอยู่ก็โพรงกัน โพรงต้นกาด
ตรงไหน ต้นกาด นอนน้องคุณ
อืม
ตรงไหนนาย นอนน้องคุณตรงไหน
บอกแกแกก็ไม่รู้อีกเด้
อืม
ไอ้ยัน
ตรงไหนพี่
คนนอน
ไอ้ส้มตำพัดหมีนั่นน่ะ
นอนนู้นน้องน่ะ
น้องน้ำคุณแกรู้สักช่วยเตามา
พักมาแล้ว
หืม
บ้านเสียตุ้งนะ
งั้นแกก็ไม่รู้หรอกบ้านเทโต้งแกรู้ไหม
หืม
เสียตุ้งพวกหมูฟาร์มหมูนี่นะฟาร์มหมู
เอา
โอ้เข้าไปข้างหลังไป
บ้านเทโต้งอย่างนี้เองต้อง
โอ้
ลุยต้นไผ่ไปนิดนึง
หลัง
ถ้าจะไปจอบดูทุกคนใกล้วันพระนะมาเลย
พาหัวเสียโต้กันบ่
อืม
เอา นาเรานั่นบ่ไหน เลยไปไหม ไปเห็นตรงไหนแกไปทำอะไรถึงเห็น
ก็ ฉันมานั่งดูมันนี่ดิฉันไปใส่เบ็ดตอนนั้นก็เห็นที่นี่ฉัน มาบ้าน มาอยู่บ้านฉันมานอน ก็เห็นแสงนดนดนด
มันมันลอยมันลอยแบบไหนมันลอยแบบ
แดงรู นี่แล้วก็เดี๋ยวละต้นไม้น่ะ
อืมแล้วมันลอยแบบ
อืม
ขึ้นขึ้นสูงสูงงี้เลยบ่
สีมันนวล
สีมันนวล
อืม ก็เถอะถ้า อยากลองถ้าแกอยู่ไกลเห็น เพราะว่าฉันชอบตื่นเวลานั้นฉันจะออกมานั่งดูอยู่เลย
คุณลุงคุณลุงอยู่อยู่ตรงนั้นเลยไหมบ้านอยู่ตรงนั้นเลยไหม
ก็บ้านฉันก็อยู่นี้
อยู่นี่แต่ว่าจะไปทำอะไรถึงเห็นตรงนั้น
ตรงตรงบ้านตะวง ฉันลงมาเยี่ยว ลงมาเยี่ยวแล้วก็ ออกมายืนดู
เราเห็นเลยจากนี่ไปนู่นมันก็ไกลนะ
ไกลแต่แสงมันแสงมันแจ้งไง
คือมองเห็น สว่างโล่เลยบ่
วาย หลอดนีออนยังไม่เท่าอ่ะ
อืม
แต่มันมันเป็นสีเขียว
สีเขียวเลย
อืม ถ้า คน
เอาง่ายๆนี่คือถ้าเห็นนี่ถ้าสันนิษฐานคือแสงผีแน่นอน
แน่นอนแต่เขาเรียกพุ่งใต้อะ
อืม สีอืม
มันจะมีโพรงอยู่กับต้นกาดต้นหนึ่งมีโพรง เส้นผมผมยังเคยไปดูเลยเส้นผมยังมีเลย
นี่
เออ มัน จะว่านกคาบมาก็ไม่ใช่ เส้นผมผู้หญิงยาวๆอ่ะ
ต้นกาดต้นนั้นยังอยู่ไหม
อยู่
ยังอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหม
ใช่
ไปพิสูจน์กับผมได้ไหมว่าต้นต้นต้น พี่เคยเห็นแล้วใช่ไหมคุณลุงเคยเห็นใช่ไหม
เคยเห็น อืม ไม่เคยเห็นหรอกเห็นบ่อยด้วย
นี่
เออ
วันหลังพาวันหลังพาผมไปดูได้ไหม
ถ้า ได้
นะ
ก็ รู้จักผู้ช่วยนงมาล่ะ
รู้ครับ
ถ้า วันผมขายของน่ะผมขายของเสร็จแล้วผมพาไปดูเลย
นะ
เออ
โอเค ต้นกาดต้นนั่นเลยเนาะ
ถ้าจะให้ไปพิสูจน์ความจริงเลย
เห็น เห็นหรือยังเห็นเคยเห็นเห็นเห็นหน้านี่ยังที่ว่าแสงนี่
อย่าไปถ่ายรูปเขาด้วยแกไม่ต้อง
ก็บอก แทบทุกวันพระ
อ๋อ
จะก่อนวันพระ
จะก่อนวันโกน
นั่นแหละ
เอาไงวันโกนก่อนวันพระเนี่ยเนาะจะเห็นตลอด
เออ เห็น ผมชอบตื่นมาประมาณตีสองตีสามเนี่ย แสงจะลอยนุ่นนุ่นนุ่น
อืม
จะอยู่เออ แถวตาลจะมีแถวตาล มีแถวตาลแล้วก็มีต้นกาด
อืม
แล้วก็มีต้นวา จะอยู่ตรงนั้น
ครับ
ถ้า ถ้า อยากลอง ทุกวันพระ
ครับ
ไปเจ้าดูก็ได้
โอเค
เอาเนื้อ อะไรสักอย่างไปวางไว้
อืม
เดี๋ยวแกได้เห็นเนี่ย
เนาะ
เออ
ก่อนวันพระใช่ไหม
ใช่
เอาเงี้ยวันโกนหน้าเจอกัน
ก่อนก่อน ก่อนที่ถึงวันพระน่ะ
เนาะ เดี๋ยวพา
ไม่ใช่ไม่ใช่จะพากันวิ่งหนีอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งก็วิ่งอยู่ก็อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเราไม่ไปถ้าเราถ้าเราถือขันห้าไปยังไงก็ไม่มีโดน
เดี๋ยวผมจะไปที่ บอกแกจุดนี่
ครับ
มันมันจะมีพุ่มไม้พุ่มหนึ่ง
อืม
แล้วแกค่อย ค่อยมองดูเลย
อืม
มันจะ ออกมา ยิ่งจะมีเนื้อมีอะไรไปวางไว้เนี่ยมัน
อ่า
ไงมันต้องออกมาหาแกแน่
นะ
เลือด
ห่างไหมห่างประมาณเป็นโลนะบ้านบ้านบ้านลุงกับที่เห็นน่ะห่างเป็นโลเลยนะ
เอาเลือด อาบเนื้อไปวางไว้ ใต้ต้นกาดไงก็เห็น
ต้นกาดต้นนี้ที่เห็นเห็นเส้นผมนี่นะ
ครับ
ต้องพิสูจน์ให้ได้
ใช่ มันต้อง
จะเห็นทุกวันโกน
เห็นทุกวันโกน
ใช่ไหม
ใช่
เอาละ เอาละครับเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันอีกอุ้ย
นี่
เรามานั่งอยู่ในกลางวง
นี่แน่ไม่แน่
สิ่งลี้ลับเยอะมาก
แน่ไม่แน่วันนี้ส่วนบุญมาก อาจจะออกมาอีก
นะ
พวกนี้ไม่หากินส่วนบุญไง
วันนี้จะได้เห็นใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะลองเจ้าดู
จอดตรงไหนเดี๋ยวผมไปนั่งด้วย
บ้านผมหรือวะ
ตรงไหนบ้านบ้านลุงอยู่ตรงไหน
ก็นี่แหละใกล้ๆกันนี่แหละ
เดี๋ยวผมไปนั่งด้วยวันนี้
เออ
ฮะ
เดี๋ยวผมไปอยู่ด้วย
ไม่ใช่ ถ้าให้ผมเจ้าดูก่อน
ฮะ
ถ้าเห็น มันขึ้นแบบ ทุกทีแต่มันสองดวงนะไม่ใช่ดวงเดียว
สองดวงด้วย
เออ
เอาแล้ว
เดี๋ยว
งานนี่
เดี๋ยวให้เพชรมันพาไปกันได้
อืม
ฮะ
เพชรมันดู
ผมไม่อยาก ไปยุ่งกับเขาไง
เนี่ย เห็นประสบการณ์ตรงเลยนะเนี่ยคิดว่าเป็นผี
ไม่
ผีโป่งผีป่าผี
ไม่ไม่พุ่ง
ไม่ผีป่าใช่ไหม
ไม่พุ่งใต้กับปอบ มีสองอย่าง
ปอบ
พวกสมุกอ่ะ
แล้วลุงเหี่ยวเคยไปเห็นไอ้ตรงนั้นที่ลุใต้ต้นกาดมีมีเส้นผมจริงๆเลยใช่ไหม
จริงๆเลย
พิสูจน์ไปเห็นแล้วใช่ไหม
ใช่
ไปไปกับผมไปไปดูหน่อยที่ว่ามีต้น
มันไกลบอกวันวันไหนถ้าว่าง เดี๋ยวผมจะพาไปดู
ผมว่างทุกวัน
วันนี้แหละไปดูเลย
ไป ไปดูเส้นผมนี่แหละ นั่นขนลุกแล้วนะนั่นพูดแล้วขนลุกแล้วนะ
ไม่ไม่เอาแล้ว
ช่วยส่งไปนี่
เออ
ช่วยส่งก็เห็น
เอาไว้
อืม
ตอนนี้มันนั่นแหละอย่าเพิ่งไปเถอะเดี๋ยว
อย่าเพิ่งไปเนาะ
อืม
เอาแบบวันพระวันโกน
วันโกนอ่ะ
วันโกน
อืม
เอาเงี้ยวันโกนเดี๋ยวผมจะไปหาหาหาลุงเหี่ยวก็บ้านก่อนเด้อ
นี่นี่นี่ก็ ไปรู้จักบัตรช่วยนงไหมเดี๋ยวผมพาไป
รู้ โอเคอืมเอา
อืมเดี๋ยวผมพาไปดู
อืม
ไปนั่งเจ้าดู
อ่าก็เห็นเหมือนเราเห็น บ้านผมเนี่ยก็เห็นเหมือนกัน เห็นมาจากทางนั้นแหละ เอาละนะครับเราต้อง
อันอันนี้หนึ่ง
เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าสิ่งที่ชาวบ้านเห็น
ใช่ มันมัน มันเป็นอะไรแน่นอน
จะมี สิ่งนั้นลับ
สิ่งที่รับนี่แหละ
ที่เราจะพิสูจน์ให้เห็นนะครับเห็นไม่เห็นไม่รู้อย่างอันดับแรกเราต้องไปขอเลขนะเราต้องไปขอเลขก่อน
อุ้ย
เราต้องไปขอ
ตรงนี้นะ ไปน่ะ มันเป็นบางวันหนึ่ง คือ
บ่
เดี๋ยว
มันเป็นคนยอมไม่ได้หรอก
ผม จะดูมันก่อน
มันไป
เดี๋ยวจะลองดูคืนนี้เนี่ยคืนคืนนี้เนี่ยถ้ามันขึ้นอีกแต่ผมจะบอกเลย
ให้ผมไปให้ผมไปนั่งด้วยได้ไหม
เพราะว่าวันวัน ฮะ
ให้ผมไปนั่งด้วยได้ไหม
วันนี้วันบุญ
มันบุญนะเนี่ย
เนี่ยนี่มัน อาจจะออกมากินในพวก
นะเดี๋ยวผมไปนั่งด้วยวันนี้
เขามานั่งด้วยก็ไม่เป็นไร
ครับไม่เป็นไรเนาะ
อืม
นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปนั่งดูด้วย กี่ทุ่มประมาณ
อยู่ประมาณตีหนึ่งตีสอง
ตีหนึ่งตีสอง
อืม
ตีหนึ่งตีสองลุกขึ้นมาก็จะเห็นเลยประมาณนั้นเอาละเอาละครับ
ใช่อืมมันจะลงมาโน้ตโน้ตโน้ตเลยแหละ
เนี่ย
ลอยมาวูบ วูบ วูบ
มาหมดทุกวันเลยนี่
ฮะ
เห็นทุกพระเองว่ะแกบอกว่าเห็นทุกพระ
พระนี่
มันจะเห็นก่อนมันเดี๋ยวผม
ครับ
ให้ผมสังเกตดูคืนนี้ก่อนทำ มันนั่นจริง
อืม
ผม จะสังเกตดูว่ามันจะมา อีกไหมวันพระวันนั้นแต่ผมว่ามันมา แต่เราเข้าใกล้มันไม่ได้หรอกนะ
ไม่ได้เนาะต้องเห็นไกลๆเนาะ
ก็ยังดีมันถ้าเรานั่งอยู่ตรงนี้หนูไปอยู่หน้าวัดหมดแล้ว อยู่ทางประตูเข้าวัดฮะ
อ๋อก็ไม่ไกลนี่ ไม่ไกล
ฮะ
พูดถึงก็ไม่ไกลนะ
ไม่ไกล
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล
ขนาดผมนั่งอยู่บนบ้านผมผมเห็น
อืม
ไปบอกเมียผมแม่มึงแม่มึง มาดูเถอะ
อืม
นู่นน่ะแสงนูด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 อยู่นั่นวะ
เอาละลุงเดี๋ยว เราเจอกันนะเดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์วันโกนเนาะลุงเนาะ
ใช่ ครับ
เอาแล้วครับเราได้อีกแล้วครับเราจะไป
แต่
เราไม่ได้ไปเราไม่ได้ไปท้าแต่เราจะไปพิสูจน์แล้วเราจะไปขอเลขให้
ไม่ได้ไปรบกวนเขา
เอฟ ซีทุกท่าน
ไม่ได้รบกวนเขาเราอยากไปดูไปรู้เฉย
ให้ ลุ้นตาม อืม
ๆแน่นอนเลยผมบอกตรง
ครับ
ถ้าคืนนี้ผมว่ามันเป็นงานบุญ มากมันอาจจะออกมากินไอ้พวกสัมปทานอ่ะไอ้พวก
สังฆทาน
สังฆทานอ่ะ
สังฆทานอืม
ที่ว่าเขา เอาไปไหว้อะไรข้างหัวมุมสวนอะไรอย่างนี้น่ะ
ครับ
ก็ได้
สังเวสีเนี่ย
สังเวสีนี่แหละ
อืม เอาละครับเอาขอบคุณคุณลุงลุงชื่ออะไรนะครับ
นายเพน
ปราบงูเหลี่ยม
ปราบงูเหลือม
ครับ
อ่า เอาชื่อเล่นไหมชื่อเล่นที่เรารู้จักกันเนี่ย
ก็เพนคือเก่า
ก็เพนเนี่ยปราบงูเหลี่ยมคือเอาเด้
เนี่ย
ชื่อ
ผมมีชื่อเดียว
ชื่อเหลือมเลย
อืม โอเคครับเดี๋ยวเราเจอ
สมัยแต่ก่อนเพาะวิ่งที่นี้ตำรวจพูด
เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์ให้ดูว่าที่คุณลุงพูดมา แต่บางทีนะครับเป็นค่วามเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ
แต ถ้า มีกล้องนิกที่ต้นนะที่ว่า ไปตั้งไว้
อืม ตั้งไว้เลย
อืม
เอามาถ่าย
อืม
จับเลยเนี่ย
ครับเห็นเลยเห็นแสงนี่เลย
อืม นั่น
เอาละครับเดี๋ยวผมไปถอดแก๊สให้เขาก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนล นะครับวันนี้นะเราเดินทาง โค้งสุดท้ายนะครับมาขอ โชคขอลาภ กับแสงผี นะ ที่ชาวบ้านล่ำลือกันว่า ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะครับมีแสงผี ลอยขึ้นลอยลงหลังฟาร์มงัวนะแห่งนี้ ซึ่งบางท่านก็บอกว่าเป็นผีชะมก ผีปอบ ผี อ่าอีกหลายๆอย่างนะซึ่งมีเส้นผม ชาวบ้านบอกเคยเห็นเส้นผมเป็นกระจุกนะครับ เกาะอยู่ตาม ต้นไม้ต้นนี้แหละ ตอนนี้เรามองหายังไม่เห็นนะ ยังมองหาไม่เห็น แต่เป็นตามที่ชาวบ้านล่ำลือกัน นะครับเห็นกันเยอะมากนะ แต่เราก็ไปถามดูแล้วที่เขาถ่ายรูปติดนะครับบอกเขาลบทิ้งไปแล้วโอ้เสียดายเนาะ หลายท่านที่ เจ้าของฟาร์มงัวก็เคยเห็นนะถ่ายรูปติดด้วยแสง ลอยขึ้นลอยลง จากต้นเนี่ยไปหาบ้านแอดนะครับ ไปหาบ้านเราเนะเป็นเขาบอกว่าทางเนี่ย เป็นเส้นทางของผีผีผีกระสือป่ะทุกพี่
อืมผีกระสือ
พี่เคยเห็นเคยได้ยินเนาะ
เออ
เพราะว่ามันไปยุดอยู่บ้านเราหลายที่เนาะ
เออ
อันนี้นะก็เราไม่ได้มาลบหลู่รบกวนเราไม่ได้มาข่มเหงเอาเด้อ ไม่ว่าจะเป็นผีต้นไหนนะเรามาด้วยความ บริสุทธิ์ใจเพื่อที่จะได้โชคลาภ กับผีต้นนี้ อ่ะนะอย่างน้อยเราก็มีขันห้ามายก ของมานะน้ำเขียวน้ำแดง เราขวดใหญ่นะมีหมากพลูอีกคำหนึ่งมา ถวายให้ มาเส้นมาไหว้ วันสุดท้ายแล้ววันนี้นะ วันที่สิบห้าแล้ว สาธุสาธุนะครับ ต้นใหญ่จริงๆเนาะ อ้าวเรามีรอยใครมาถากเข้าไปเนี่ยไม่ใช่เขามาขออยู่บ่
ไหน
ดำๆนะ
เออรอยไปถากเอง
มีคนมาขออยู่บ่ เนี่ยตอนนี้เรากำลังจะถากเพิ่มนะครับแป๊บนึง
เอาตรงไหน
สวยงาม
ไม่เห็น
ไปถากดูหน่อยดิว่า เลขจะตรงกับเลขเราไหม
อืมเราถากตรงไหน
ตรงเก่าก็ได้ครับพี่
อืม
นั่นแหละตรงที่รอยถากกัน นั่นแหละ อยู่เป็นร้อยร้อยปีแล้วว่าต้นนี้เนาะ
เออใหญ่
จนผีกระสือผีชะมกมาอยู่เนาะ
อืม
เอาละสวยงามครับนี่ ให้โชคให้ลาภนะ ลูกหลานเด้อนะ ที่เขาเล่าให้ฟังเนาะ เวลางัววัวออกลูกนะครับ จะมีแสงลอยวนไปวนมาอยู่แถวนี่แหละครับแถว คอกงัวเขานี่แหละเป็นฟาร์มงัว แสงลอยไปลอยมาจะไปกินลกวัวครับเขาว่าอย่างนั้นนะเขาก็ถ่ายติดนะ แต่เขาลบไปหมดแล้วเดี๋ยวผมจะไปถามใหม่เดี๋ยวเขาถ่ายติดอีกก็จะเก็บภาพนั้นไว้ แต่ตอนนี้เรามาขอโชคขอลาภเป็นงวดแรกก่อน ถ้าให้เด้อ ตะวันยอแสง เอาละ มาดูกัน ผีต้นนี้ผีป่าผี ไม่เรียกว่าผีไม่มีญาติเดี๋ยวไปเนาะ
ผีมีญาติ
ผีไม่มีญาติดอกนี่เป็น ร่างผีไล่นะแสงผีไล่เขาเห็นกันเต็มหมู่บ้านไม่รู้จะเรียกว่ายังไงดีก็เรียกว่า ผีป่าแล้วกันเนาะผีกระสือผีชะมกนะครับเป็นแสงไฟลอยไปลอยมาตามที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังมีอยู่ในคลิปนั่นแหละ
ผีป่า
นะคอยดูซิว่า เรามาขอโชคขอลาภ ก็สิ่งเร้นลับที่เรามองไม่เห็นเนี่ยคอยดูซิว่าเขาจะให้แบบ ตรงๆไหมหรือเขาไม่ให้หรือยังไงนะรอดูครับด้วยงวดนี้จะเป็นงวดแรก ก็เหมือนวัดล่างเนาะมีตัวตนเนาะ
ครับ
เราไปขอแบบไม่มีตัวตนแต่ว่าวัดล่างเขาก็มีตัวตนจริงๆก็เป็น พี่อะไรนะพี่เรืองเนาะ
ที่เรียง
พี่เรืองให้มานะสี่สี่ศูนย์ งวดนั้นแล้วงวดนี้เราไปขอแล้วได้ห้าสองศูนย์ พอมายุแกคือสี่เจ็ด มาคอยดูงวดนี้ ว่าเลขใครจะออก ใครจะให้เราตรงๆบางทีเราไปแบบไม่มีขันคูไม่ครบไม่อะไรเขาก็ไม่ให้เนาะ แต่บางคนเขาก็ชอบเราขาวเขาก็ให้มา คอกงัวด้วยครับนั่น ฟาร์มงัวครับหลังคาสีเขียวครับ เจ้าของฟาร์มงัวจะเห็นบ่อย ชาวบ้านก็เห็นนะครับมีเศษเส้นผมอยู่ใต้ต้นนี่แหละ แต่ตอนนี้มันรกแล้วเนาะ เรามองไม่เห็นแล้วเนี่ย
มีศูนย์ลูกเก่า
หืม ในศูนย์ก็เก้าบอกอาจารย์ เป็นไงไม่เจอหลายวัน สบายดีไหม
สบายดีสบาย
สบายดีสบายดีฝันเปิดอะไรบ้างไหมมีเลขเด็ดบ้างไหมในใจงวดนี้
โอ้
โอ้เดี๋ยววะ
ฝันกันฝันได้เสียง
มันนึกว่าไง
ยังไงรู้ ไม่เคย ฝันได้เลขดอก
เนี่ย ฝันดีไหม
ฝันได้กับกายมันดีอ่ะ
อืม เอาตามนั่น
อืมมีแต่ฝันได้ได้แต่ว่า ถ้าถ้าฝันดีไม่คือ
อืม
กับกายไม่ได้
นั่นเดี๋ยวมาเลขแรกคือเลขอะไร
เก่าวะน่ะ
เก้า โอ้ตรงนี้มันมีทางมาเนี่ยฉันเพิ่งรู้มันมีทางมาทางนี้ได้
หลังบ้าน จริงๆ ไม่ได้หรอก
อ่ะตรงที่เรารูปเห็นเป็นเลขอะไรเด้ครับเด้อ
เก่าจริงๆ
เก้าบ่
บอกอันลูกมันยัง
โอ้สี่ชัดแน่เลยฉัน เห็นเลขสี่ละ สี่เจ็ด เจ็ดสี่
เห็นเลยเหรอ
เห็นเลขสี่ชัดมากเลย
อืม
เลขสี่ สี่ตัวเดียวว้าวนี่ เจ็ด อะไรอยู่กลางสี่เจ็ดสี่สี่วะนะ แต่สี่ข้างล่างตัวใหญ่ก็เจ็ดคู่กันข้างบนเรียงแถวลงมาเลย เจ็ดศูนย์สี่หรือเจ็ดสี่สี่นี่เนี่ย นะ เอฟ ซี เห็นตัวไหนก็ <coughs> คอมเมนต์มาเลยครับเด้อ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกที่ที่มีชาวบ้านเล่าประสบการณ์ อ่าประสบการณ์ขนหัวลุกอย่างเงี้ยเราก็จะไป ขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี เผื่อท่าน ผีทุกตนที่รู้ชื่อก็ดีไม่รู้ชื่อก็ดีอย่างผีตัวนี้เราไม่รู้ว่าเป็นผีป่าผี อ่าเกิดมาแต่สมัยไหนนะแต่ชาวบ้านเห็นแสงไฟลอยไปลอยมา ต้นนี้แล้วก็ลอยไปนู่นไปหาบ้าน หมอผีไปหาบ้านผมนู่น แล้วก็ไปหยุดที่ต้นประดู่ใหญ่ข้างบ้านก็มี เราก็เคยเห็น เป็นอ่าชาวบ้านล่ำลือทั้งหมู่บ้าน
เนี่ยถ้าที่เจอเจอวันนี้แหละ
วันนี้จะเจอ
เออชอบ
วันนี้วันพระ
ชอบมาวันดับนี่แหละ
โอ้ วันนี้ต้อง วันนี้เจอแน่นอนนะ
อืม
วันนี้เจอแน่นอนโอ้ยขนลุก
บางบางทีเป็นชั่วโมงยังไม่ไม่หายนะ
ลุกสู้เลย อืม ลอยอยู่แถวนี้นะ
แต่แต่ว่า ฉันนี่ชอบเจอตอนค่ำแต่เจอตอนค่ำตอนเช้าก็ยังมายังมาเห็นอีกฉันก็ยังว่าเอ๊ะ มันยังไงมันมันไม่ไม่หายนี่
อืม
แต่ดึกๆไม่ได้ลุกมาดู
คิดว่าผีตัวนี้แหละ
อืม ต้นเดียวกันนี่
อืม
ดู
บ้านเรา สิ่งลี้ลับเยอะนะครับบ้านนอกคอกนาคอยดูซิว่า จะมีอะไรให้เราค้นหาอีก โอ้ยขนลุกเลย แรงเหมือนกันนะนี่ สียังอยู่ สีชัดแน่เลย เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์สี่หรือเจ็ดสี่สี่นี่แหละที่ผมเห็นนะ ในกล้อง วันนี้มันเพ็ญเดือนสิบสองวันลอยกระทงเลยครับโค้งสุดท้าย มาลุ้นกัน พรุ่งนี้ จะหมู่หรือจ่ากับ ต้นไม้ ที่ผีร้ายอยู่ นี่อะไรจันขึ้นยัง ตัวที่สองมายัง ยัง
ยังยัง
อ๋อรอไป ผีกระสือนี่มันชอบกินอะไร กินลก
ชอบกินของข้าวนี่
นี่กินลกกินอะไรอย่างงี้เนี่ย
นั่นเลย
ที่ว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนนี่ต้องเวลาคลอดลูกต้องเอาใบนงใบหนาดไปล้อมบ้านนะเนาะ
นั่นเลย
อืมจำพลอยเขาอยู่ตรงนี้ มันมีคอกงัวใหญ่ตรงนี้เนาะ
อืม
มันรอกินลกงัวเนาะกินเลือดกินอะไรเงี้ยเนาะ
นั่นเลย
เนี่ยคอกงัวใหญ่ตรงนี้นะครับงัวเป็นร้อยตัวตรงนี้ครับออกลูกออกทุกวันนะเนาะ
เออไอ้ไอ้พวกผีมันนี่มันรู้ว่าพ่อหมอได้แท้นะใจดี
อืม เราไม่ได้ข่มเอาเนาะ
อืม
เรามาขอดีๆเนาะ ดูพี่มองอะไรดูพี่เหมือนเห็นอะไรนี่
ถ้าถ้ามันกลัวที่สุดคือหมอที่ทำเสน่ห์ไง
อืม
หมอหมอที่ทำเสน่ห์ใจได้ไง หมอใจได้
อืม
ที่ชอบทำเสน่ห์ก็
มนต์ดำ
ก็เรียกมนต์ดำ
อุ้ยสี่จริงๆจัน
ไหน
สี่มา ใช่ไหมนั่น
สีนั่นแหละ
เอาแล้ว เอาแล้วข้างบนผมเห็นเจ็ดสี่ด้วยครับเด้อ ว้ายเอาแล้วสี่มาจริงครับ
อยากทำไง
มนต์ดำ วิชามนต์ดำไม่ไม่เราไม่ข้องเกี่ยวเนาะ
ทำไม่คงเกี่ยว
โอ้ยสี่จริงๆเลยครับไอ้สี่เอ้ย จะเป็นสี่เจ็ดนี่ สี่โอ้ย สี่ที่หนึ่งนั่น เอาลองดูลองดู
พอไปในโคกเขานี่ไหลออกมาเลย
อืม
มันหนึ่งตรงนี้นะ
หนึ่งเนาะ
นั่นเลย
เป็นเลขหนึ่งแม่จะเป็นสี่นี่ เลขตัวที่สองคือเป็นเลขหนึ่งไม่ใช่สี่เดี๋ยว รออีกตัวหนึ่งครับ อย่าบอกนะเป็นเก้า จะเป็นศูนย์ เก้าหนึ่งสอง
สองอ่ะ
เลขสอง เนี่ยเลขมาแล้วครับเป็นเลขสอง เลขสองนะครับเด้อเก้าหนึ่งสองอ้าวนะครับ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ วันนี้มาขอโค้งสุดท้าย วินาทีสุดท้ายที่ ชาวบ้านล่ำลือว่าเห็นแสงกระสือ ลอยอยู่บนต้นไม้ ต้นไม้เก่าต้นนี้นะครับอายุนับร้อยปีต้นนี้แหละเป็นผีกระสือเป็นแสงให้ชาวบ้านเห็น เห็นกันเยอะมากนะครับแล้วก็มีคนถ่ายติดเอาไว้ด้วยแต่ไปถามเขาเขาลบออกแล้วเนาะ นะ เขาว่าวันพระนี่แหละวันนี้แหละจะออกเขาเห็นบ่อยมากนะครับวันพระนี่แหละจะออก วันพระนี่แหละ วันนี้เราก็มาขอวันพระเลย นะส่วนตรงที่เรารูป แอดเห็นเป็นสี่ตัวหนึ่งสอง เจ็ดศูนย์สี่หรือเจ็ดนั่นนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับ เห็นเป็นตรงไหนก็คอมเมนต์มาเลยครับเด้อ เอฟ ซี เอ้ย อ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ในงวดวันที่สิบหกนี้ นะเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อีกครั้งนะครับขอบคุณพ่อหมอมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
งวดที่แล้วเข้าตรงๆสี่สี่ศูนย์แล้วก็สามสอง งวดนี้มั่นใจ นะอาจารย์หมอผีเราจะให้อีกนะลุงเพชรเออครับเด้อ เอา ตามต่อตามต่อถ้าเข้าอันไหนก็นะครับ ไปว่ากันอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้เก้าหนึ่งสอง
เอาหนึ่งสอง
เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสอง